บ้างนะคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดตรังวันนี้เราเห็นภาพจากเมื่อวานนี้โอ้โหน่าเป็นห่วงมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานแล้วเกือบเกือบหนึ่งฟุตนะคะขณะที่ทางหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดก็นำเอาเครื่องสูบน้ำสมรรถนะสูงเร่งระบายน้ำในเขตเมืองทำให้ระดับน้ำลดลงชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรค่ะติดตามการรายงานสดจากทางคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนจากจังหวัดตรังค่ะเชิญค่ะ
เป็นเวลากว่า หก วันแล้วนะครับที่ชุมชนท่าจีนภายในเขตเทศบาลนครตรัง จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับมีสภาพไม่ต่างไปจากลำคลอง ถูกน้ำท่วมสูงเกือบ หนึ่ง เมตรนะครับแม้ว่าฝนได้หยุดตกมาหลายวันแล้ว แต่ระดับน้ำยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ครับ ชาวบ้านในชุมชนท่าจีนซึ่งตั้งอยู่ใกล้วัดประสิทธิชัยภายในเขตเทศบาลนครตรัง ประสบภัยน้ำท่วมมานานกว่า หก วันแล้ว ไม่มีไฟฟ้าใช้ และส่วนใหญ่ต้องย้ายไปพักอาศัยที่เต็นท์อพยพหรือบ้านญาติพี่น้องเป็นการชั่วคราว เพราะระดับน้ำยังคงท่วมสูง ทรัพย์สินภายในบ้านได้รับความเสียหาย แม้วันนี้ระดับน้ำได้ลดลงจากเมื่อวานแล้ว แต่ยังอยู่ในขั้นวิกฤต
พอวันอังคารก็เริ่มเข้าบ้านแต่วันอังคารนี้เร็วมาก เราก็ขนของมาก็ ถ้าจับได้อย่างหนึ่งก็ตาตุ่มก็เข้าอีก อีกทีนึงก็เข่าแล้ว ก็นี่ก็ ระดับนี้อยู่ประมาณสองวันแล้ว ครับ
วันนี้ระดับน้ำลดลงไหมครับ
ลดลงประมาณเนี่ย เนี่ย ระดับลอยน้ำครับ ก็ประมาณคืบหนึ่งได้ ก็
อยู่บ้านที่นี่ไหมหรือว่าไปอยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ริมถนนนะที่กางเต็นท์อยู่ ครับ
โอ้นี่เลย
เขาบางบางปีมันเต็มนี้ก็มีนะหนักกว่านี้ก็มี
แต่ว่าอันนี้ระดับน้ำลดลงแล้ว
จ้านี่น้ำลดแล้ว
อืมครับในช่วงที่น้ำท่วมนี้ป้ามะลิต้องไปอยู่ที่ไหนครับ
ไปอยู่บ้านลูก
อ๋อ
ขนของไปอยู่บ้านลูกที่นู่นมันมันมันเป็นสูงงั้น
บ้านนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
จ้า ขนหลานสองคนสามคนเนาะอยู่กัน วันที่วันที่สองน้ำมานะกลางวันมันมาเยอะเลยเอาของไม่ค่อยตันเลย
และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับคือสภาพของวัดประสิทธิชัยหรือวัดท่าจีนนะครับภายในเขตเทศบาลนครตรัง ซึ่งถูกน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตร มาเป็นระยะเวลากว่า หก วันแล้วนะครับสภาพน้ำท่วมที่เห็นอยู่นี้นะครับได้สร้างความเสียหายให้อาคารภายในวัดนะครับทั้งกุฏิและโบสถ์ภายในวัด แล้วก็ทำให้พระสงฆ์และสามเณรนั้นไม่สามารถที่จะออกไปบิณฑบาตทำกิจของสงฆ์ได้ตลอดในช่วงเช้านะครับและในส่วนของการพักอาศัยของพระนั้นก็จะต้องขึ้นไปอาศัยที่ชั้นสองของอาคาร นายชัชวาลเบญจสิริผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งมีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัดในฝั่งอันดามันได้มาติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกลสมรรถนะสูง สูบน้ำได้ ห้าหมื่น ลิตรต่อนาทีจำนวน สาม เครื่องที่วัดประสิทธิชัยแห่งนี้เพื่อเร่งสูบน้ำจากภายในเมืองตรังให้ไหลลงสู่แม่น้ำตรังซึ่งจะสามารถสูบน้ำให้ลดลงได้ชั่วโมงละ สาม เซนติเมตรนะครับซึ่งขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำตรังก็ลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้ว หากไม่มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มนะครับก็คาดว่าวันนี้ระดับน้ำน่าจะลดลงไปได้อีกนะครับแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังมวลน้ำที่ไหลลงมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยอาจจะเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลได้อีกทั้งพนังกั้นน้ำแม่น้ำตรังนะครับซึ่งเป็นแนวคันดินริมแม่น้ำต้านมวลน้ำไม่ไหวล่าสุดได้ทรุดตัวเพิ่มอีกหนึ่งจุดที่บ้านปากหมันตำบลหนองตรุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังรวมพนังกั้นน้ำทรุดตัวเสียหายแล้วทั้งหมดสามจุดนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดตรังก็ยังถือว่ายังน่าเป็นห่วงนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะครับจากการถูกกระแสน้ำเชี่ยวพัดผ่าไปนะครับทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดจากจังหวัดตรังครับ